ประเด็นเศรษฐกิจวันนี้นะคะมีข่าวดีของชาวอาสาสมัครสาธารณสุขนะคะโดยทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะจัดสินเชื่อเงินด่วนคนดีค่ะกู้ได้รายละไม่เกิน 20,000 บาทตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 ค่ะ โดยนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้จัดเตรียมงบประมาณ 10,000 ล้านบาทให้สมาชิกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรืออสส.นะคะผ่านโครงการสินเชื่อเงินด่วนคนดีค่ะธกส.ต้องการช่วยเหลือแล้วก็เป็นกำลังใจกลุ่มสมาชิกอสม.และอสส.ซึ่งเสียสละทำหน้าที่ดูแลสุขภาพเกษตรกรประชาชนและสังคมส่วนรวมสนับสนุนให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมทดแทนการกู้เงินนอกระบบกำหนดรายละไม่เกิน 20,000 บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.67 ต่อเดือนหรือว่าร้อยละ 8 ต่อปีค่ะคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกด้วยนะคะกำหนดผ่อนชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นรายเดือนอย่างเช่นวงเงินกู้ 20,000 บาทผ่อนชำระเดือนละ 500 บาทสูงสุดไม่เกิน 48 เดือนนับตั้งแต่วันกู้ ผู้กู้ค่ะต้องเป็นสมาชิกของอสม.และอสส.ที่ถือบัตรสมาร์ทการ์ดของธกส.รวมถึงเป็นบุคคลที่มีความสามารถตามกฎหมายมีสมาชิกอสม.และอสส.เป็นผู้ค้ำประกันนะคะค้ำได้คราวละ 1 คนสมาชิกที่สนใจก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง 31 มีนาคม ปี 2568 ค่ะ